มาแล้วมาแล้วในที่สุดก็มา โอ้โห ว้าว อู้เร็วๆนี้2016ว้าว my god โอ้โห โอเค กว่าจะมานะครับ ก็นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ เราก็จะมาดูภาพ teaser ใหม่ครับ ดูกันเลย นี่ จะมีหลายตัวที่เปลี่ยนไปมากครับ ผมก็จะเรียงลำดับเลย นี่ครับ Shadow Freddy นั่นเองอ้าว มาทำไมโอเค Shadow Freddy ครับ แล้วก็ Phantom Freddy
20 ใบ
แล้วก็
20 ใบ 1,000 บาทนะ 20 ใบก็1,000เป็น2,000
Nightmare Bonnie
บาททั้งหมด
แล้วก็ Bonnie Freddy Chica แล้วก็นี่ครับวิญญาณของเด็ก แล้วก็Nightmare Foxy อ้าว อ๋อขาดลืมไป เดี๋ยวนะทำไมแขนขาด ตอนนั้นเห็นเศษโอเค แล้วก็ เฟรดดี้รุ่นเก่า Toy Freddy แล้วก็ Foxy รุ่นเก่า แล้วก็ Pepper อะไรสักอย่างเนี่ย Fredbear Nightmare Phantom Phantom อะไรฮะ Puppet Pepper Freddy Nightmare Chica นั่น แล้วก็ นี่ครับ Shadow Bonnie ยังไม่เปิดเผยตัวเลยขนาดเป็น Adventure แล้วยังไม่เผยตัวเลย อ๋อ ใช่ ชื่อตัวเกมนะครับ ก็ขอโทษนะครับที่ เรียกชื่อผิดครับ ชื่อ World ครับ Five Nights at Freddy's World ครับ โอเค แล้วก็ Phantom Chica Phantom Balloon Boy
โป้เอาแบบโป้อยากให้เราเอา
Golden Freddy แล้วก็อะไรนะ Plushtrap โอเค Nightmare Foxy Springtrap Puppet
เอาไม้จุกเอายามาสองอัน
แล้วก็
ไปไปอยู่ในห้องก็ได้ไป
อะไร
ทาเยอะๆนะใส่เปียกๆเลย
เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่า Toy
บอกไปท่าอยู่ท่าในห้องก็ได้ย่างตาม
เดี๋ยวนะ ผมขอเรียกว่า Springtrap Toy นั่นเอง ขอเรียกอย่างนี้ แล้วก็ อะไรนะ ไม่ใช่ Pepper Nightmare Freddy นั่นเอง โอเคครับ นี่คือทั้งหมด แล้วก็ Pepper Balloon Boy
หูจะได้ไม่เน่าไป หูเน่าแล้วคนรังเกียจนะมันเหม็นน่ะเข้าใจป่ะ ไปได้ผิวทายาให้ไป
เท What the โอเค
ไป
เอ้ย เอ้ย
ทาผิว
โอ เคแล้วก็ เพเปอร์บอนนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวลงก่อนเพเปอร์บอนนี่ แล้วก็โอเคแค่นี้แหละ ก็นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราจะมาเอา2016ครับ เอาละครับสวัสดี สำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดมีข่าวใหม่ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แหม
ลืมไปนี่ก็เล่นเฟรดดี้ด้วยโอเค
อย่าใส่ยาไป หาผิวไป